อ่าสวัสดีครับ ชาว เอฟ ซี ร้านยางตานกของดีเมืองปทุมนะฮะ วันนี้เราพามาดูวีโก้แชมป์นะครับ มาจัดทรงหล่อกับเรานะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดนะครับผม เริ่มจากล้อก่อนเลยนะฮะ เป็นล้องาน Promax นะครับผม ที อี สามเจ็ด กว้าง เก้า นิ้วนะครับ ขอบ สิบแปด สีเทากัน สีเทากัน อ่า สวยๆเลย ที อี สามเจ็ด นะครับผม งาน Promax รัดยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ อ่า สเปคยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับผม นี่ สี่วงนะครับ เหมือนกันหมดเลย ที อี สามเจ็ด จากงาน Promax อ่า สวยครับ ทรงสวย อ่า โช้คครับ วาย เอส เอส นะครับ สี่ต้น เห็นป่ะก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะข้างหน้าน่าจะไม่ค่อยเห็นนะ อ่า โช้ค วาย เอส สี่ต้นสปริงเดิมนะครับผม ปรับได้เก้าระดับเหรอพี่ ปรับเก้าระดับ อ่า อันนี้ให้ดูข้างหลัง อ่า ตอนนี้เรามา test drive ความนุ่มหนึบนะครับผม ให้ลูกค้านะฮะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า ก็ถ้าอยากได้ทรงประมาณนี้นะครับ ออปชั่นแบบนี้นะฮะ ติดต่อทางร้านเราได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ที อี สามเจ็ด งาน Promax นะครับ กับยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะครับผม อ่ารอๆประมาณนี้เลย